สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามเซลล์แมนทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้เปิดงานแล้วนะครับ วันที่ 3 มกราคม 2567 ครับ เริ่มงานมื้อแรกครับ มื้อนี้ก็ติดภารกิจข้างนอกคือกัน ต้องแล่นเก็บเอกสารให้หัวหน้าเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เลยหาเวลามาถ่ายคลิปก่อนจะออกจากร้านนะครับ รถหลายแฮงครับ ตอนนี้หนาตึ๊บเลยครับ หน้าร้านก็เต็ม หลังร้านก็เต็มแล้วครับ ตอนนี้ผู้ใดอยากได้รถก่อนลงไฮ่ลงนาฟ้าวจองไว้นะครับเด้อ ซ้ำมันทันเนาะ จองไว้ก็กว่าสิได้รถก็เกือบก็สิมีนาพุ้นเด้ครับ <laughs> เพราะว่าเดือนนี้ก็หัวก็เริ่มเฮ็ดงาน แล้วก็เดือนหน้าก็สิติดภารกิจ มีการจัดงานอีกนะครับผม มันก็สิหลายอย่าง ก็สิเบิ่งแล้วกว่าสิได้รถก็โดนคือกันนะครับ เดือน 2 เดือน อย่างเร็วก็เดือน อาจจะได้ถ่าอยู่ประมาณ 2 เดือน ตีไว้โลดครับ เผื่อๆ ไว้เลยครับ เฮาบ่ต้องมาจองเอาจ่อๆ เนาะ รถมือสองผมแนะนำเลยนะครับ เฮาฟ้าวจองไว้แต่เนิ่นๆ แล้วเฮาก็คืออยากได้รถก็รอกว่าสิรอคิวซ่อม ก็กว่าสิได้คิวส่งอีกนะครับผม มันก็สิช้า เฮาก็รถซ่อมแล้วแล้วก็เฮานัดรับมื้อใดก็ได้นะครับผม คันรถมันแล้วแล้วมันบ่ยากนะครับ เอา เดี๋ยวผมมาพามาเบิ่ง 40 แรงก่อนมื้อนี้นะครับ L4018 มื้อแลงคันถ้าผมกลับมาทันเนาะ สิไปยางตลาดครับ ไปหาทางพุ้นละ ทางบ้านนายอันพุ้นละครับ <laughs> ครับผม กลับมาทันจังสิมาอัปเดตเพิ่มนะครับเด้อ คือเอาจักคลิปหนึ่งไปก่อน สาธิตไปก่อนนะครับ L4018 SP คันนี้ครับ ปี 65 ครับผม 1,200 ชั่วโมงครับ 1,200 ชั่วโมง ปี 65 ครับ ยางบ่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ หน้าหลังผมลดให้แบบสุดๆ เลย เต็มโปรเลย โปรมีเท่าไหร่ลดให้เบิดนะครับ สำหรับคันนี้ยางหน้าหลังดีนะครับ ซีลล้อหน้าบ่ทันเปลี่ยน คลัตช์บ่ทันเปลี่ยน ซีลหลังบ่ทันซ่อมเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ ส่วนตัวเครื่องกะทางร้านกะสิเช็คให้ใหม่นะครับ ระบบต่างๆ ของรถเช็คให้ใหม่เบิดนะครับ ตรวจเช็คให้ใหม่พร้อมใช้งานนะ พร้อมปรับสภาพใหม่ก่อนส่งอีกนะครับ เห็นปะ ตัดท่อน ตัดท่อนอิหยังก็บ่ทันตัดดอกครับ แต่ว่าบ่ต้องย้านครับ ตัดท่อน แต่รถผมซื้อผมยัง รถพ่อเฒ่าผมซื้อผมยังให้ตัดท่อนเนาะ ตัดเปลี่ยนคลัตช์ไปเลยนะครับ จะได้คลัตช์ใหม่จะได้ใช้งานได้ปกติดีกว่า นี่ท่อเพิ่นแต่งมาครับ ท่อเพิ่นแต่งมา เฮาเดี๋ยวเปลี่ยนคืนท่อเดิมได้ครับ อันนี้เพิ่นตัด เขาเอิ้นท่อพักมันออกเนาะ ถอดท่อพักออกแล้วก็ใส่ท่อใหม่ไปเลย ก็เดี๋ยวถอดออกแล้วก็เปลี่ยนใส่ท่อเดิมให้ได้ครับผม นอกนั้นก็เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนกรอง ตรวจเช็คระบบต่างๆ ให้นะครับ เก็บสีเก็บหยังให้ก่อนส่งครับ คันนี้งาม คันนี้ราคาเงินสดนะครับ พร้อมชุดใบมีดดันดินหน้า กับผานหลังตัวหนึ่ง ได้ผานหน้าผานหลังนี่ราคาอยู่ที่ มื้อนี้ลดนะครับ พิเศษอยู่ที่ 435,000 บาทครับ 435,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นแค่ 20,000 บาทนะครับ มื้อนี้จะหารถดาวน์กลางๆ ต่ำๆ เนี่ย ดาวน์ 20,000 บาทนะครับผม ฟรีเบิดครับ นอกนั้นครับ บ่มีจ่ายหยังเพิ่มนะครับ ผ่อนบัดนี้ครับ ผ่อนรายปี ก็เป็นรายปีมีงวดย่อยครับ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 84,500 นะครับ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 84,500 ครับ บ่ได้สตาร์ทให้เบิ่งนะครับ ผมอาจจะฟ้าวเนี่ย <laughs> ครับผม ประมาณนี้ครับผม รถ ลืมนะครับ รถปี 65 เลยนะครับ ปี 65 1,200 ชั่วโมงครับ รถใช้งานปีเดียวครับผม ประมาณนี้ครับ รถสภาพประมาณนี้ก็โอเคนะครับ สำหรับราคานี้ แล้วก็ส่วนลดได้ส่ำนี้ ดาวน์แค่นี้ แล้วผ่อนบ่ได้หลายครับ ได้ผานหน้าผานหลังนะครับ อยากได้อิหยังเพิ่มก็สอบถามได้เลยนะครับผม หรือบ่เข้าใจค่างวดก็โทรสอบถามได้ที่ 0610244343 นะครับ แอดไลน์มาสอบถามได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกก่อนครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ มันจะลงยากครับ คันคลิปยาว คันต่อไปครับ คันใดละบาด น่าจะเป็นคันนี้ 2188 นะครับ อ่ะ น่าจะเป็นคันนี้ครับผม รถปี 64 ครับ 1,600 ชั่วโมง 1,622 ชั่วโมง รถปี 64 ครับ สภาพดีเลย เสียงดังแน่นะครับเด้อ เพราะว่าช่างกับขนส่งเขากำลังขึ้นรถ รถปี 64 1,622 ชั่วโมง ราคา 440,000 บาท ดาวน์เริ่มต้น 35,000 บาทนะครับ คันนี้ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 81,950 ครับ สำหรับคันนี้ 81,950 บาท งวดใหญ่เนาะ งวดย่อย 2,000 นะครับ บ่เข้าใจอีหยังก็สอบถามเพิ่มเติมได้ อุปกรณ์คือกันครับ ผานหน้าผานหลังคือกันนะครับ ผานหน้าผานหลังคือกัน อันนี้บ่ทันล้างนะครับนี่ รถเพิ่งมาเลย มาใหม่ๆ เลย มาจากลานประมูลนะครับ รถปี 64 1,600 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับผม ก็เป็นดาวน์อยู่นะครับ ดาวน์แค่ 35,000 งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 81,950 บาทนะครับ สำหรับคันนี้ ก็คันนี้ก็งามเด้ คันอื่นก็เขาเจ้าก็มีจองไปแล้วนะครับ มีจองไปแล้ว ที่จองไปแล้ว คันนี้ก็โอเคอยู่ งามครับ งามงาม เว้าเรื่องซ่อม บ่มีซ่อมครับ ซีลซ้ายขวา เบิ่งแล้วบ่ทันเปลี่ยน คลัตช์กะเดิมครับ ข้างล่างกะบ่วีนล้อ บ่ซ่อมเฟืองครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกคันครับ ไปเร็วๆ จักหน่อย ครับ มาคันนี้ครับ รถปี คันใดล่ะ คันนี้ครับ รถปี 63 ครับ มาเบิ่งฟังได้ รถปี 63 ครับ 1,900 ชั่วโมง 435,000 เอ้ย 435,000 นะครับ 435,000 บาทครับ ยางหน้าหลังดี แต่ละคันผมถ่ายสามคันนี้คือยางดีเบิดนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเลย แล้วก็รถเต็ม ส่วนรถรถเต็มเลยนะครับ ซีลไม่ต้องห่วงครับ หน้าหลังกลางบ่เคยเปลี่ยนครับผม เบาะยังบ่ขาดเลยครับ หลังคาใหม่ <laughs> เพิ่นไปถืกหยังมาหลังคาใหม่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ บ่ยากครับ หลังคา ขาค้ำ ขาตั้งหลังคาจังซี่ อยากเอาออกก็เอาออกได้ครับ เอาไว้ก็ได้ แล้วแต่เฮานะครับ คันนี้นะครับ ดาวน์เริ่มต้น 40,000 นะครับ ดาวน์เริ่มต้น 40,000 บาท แม่นบ่ 35,000 เออ 35,000 ครับ ดาวน์เริ่มต้น 35,000 ตามนี้ก็มีแต่อันนี้มันบุบครับนี่ การ์ดหน้า ฟรอนต์การ์ดครับ เคาะออกมาได้ครับ เฮ็ดคืนได้สภาพเดิมได้ บ่ยากครับ นี่ หัวนี่มันหัวบ่ฮู้ อ๋อ ของคันนี้วะ น่าจะมีหัวนะครับคันนี้ เฟืองฝั่งซ้ายนะครับ เฟืองฝั่งซ้ายมีหัวนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดการให้ใหม่ ตัวนี้เขาแปลงนะครับ มีการตัดมาบ่เป็นหยังครับ เปลี่ยนให้ได้ครับ เดี๋ยวนี่ อันนี้ นี่ครับ มีการแปลงตัดมา เดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้ บ่เป็นหยังนะครับ สำหรับอย่างอื่นก็บ่มีหยังนะครับ อย่างอื่นก็บ่ได้มีหยัง ซุมนี้ก็เขาก็ทาน้ำมันทาหยังไว้ ให้มันหล่อลื่นนะครับ นอกนั้นก็สภาพดีนะครับ คันนี้งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 79,000 นะครับ 79,000 ปลายหลักร้อยนะครับ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 79,000 ดาวน์ 35,000 ครับ ราคาเงินสด 435,000 บาทครับ ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับเด้อ จากปี 63 ครับผม ผู้ใดสนใจคันใดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0610244343 ครับ 0610244343 แอดไลน์ได้ แอดเฟซได้นะครับ เฟซบุ๊กชื่อเซลแมนนะครับ นี่ รถหลายครับ รถหลาย อยากได้รุ่นจักแรง อยากได้สภาพใด ราคาใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามา หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลย หรือแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับเด้อ ว่าผมอาจจะบ่ค่อยมีเวลาปานใดนะครับเนาะ ช่วงแรกๆ ยังตั้งหลักบ่ทันได้อยู่ เพราะว่ารถที่รอส่งผมก็บ่ทันได้ส่งอยู่ครับนี่ ทันได้มีเวลาว่างเคลียร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เร่งส่งให้เพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะได้ไปกาฬสินธุ์ก่อนไปครับ ไปย่างตลาดก่อน เดี๋ยวจะฟ้าวกลับมาช่วงบ่ายๆ จะมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกรอบหนึงนะครับผม ตอนเช้าขอเป็น จักคลิปหนึ่งก่อน <laughs> ตอนบ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ หลังจากที่ห่างหายไปโดน บ่ค่อยถ่ายคลิป ก็คือบ่ค่อยมีเวลาปานใด ก็บัดนี้ชาร์จแบตมาเต็มแล้วครับ ไปพักผ่อนมาแล้วนะครับ <laughs> ไปนอนมาคักแล้ว กินมาคักแล้ว วันนี้ก็สิเฮ็ดงานเต็มที่ครับผม ก็สิหารถอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งได้เต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ มื้อแลงนะครับ คลิปนี้ก็มาแบบฟ้าวๆ จักหน่อยครับผม <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ มื้อแลงครับ สวัสดีครับ